ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ในงานบางกอก International Motor Show 2025 นะครับ นอกจากบูธหลักตรงนี้แล้วนะครับ งานเนี่ยยังมีบูธที่เป็นฮอ4เข้าฟรี เดินไปเนี่ยมีทั้งของมู มีทั้งของแจก มีทั้งไอติม มีทั้งรถนำเข้านะครับ accessory ต่างๆ เดินทางเชื่อมไปทางตึกฟอรัมเนี่ยนิดเดียวเท่านั้น คลิปนี้จะทำอะไรกัน กระบะพลังงานทางเลือกไฮบริดของ 2 แบรนด์จากจีนครับ ทั้ง BYD และฉางอันวันนี้มีการเปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางฝั่ง Shark 6 เนี่ย1.6 ล้านเลย แต่คันนี้ฉางอัน Deepal Hunter K50 ครับ เป็น REEV นะ นี่ 1,99,000 วันนี้จะพาไปดูทั้ง 2 คันเลยนะ สเปครายละเอียดต่างๆ อย่างเป็นทางการเนี่ยเรารออีกที วันนี้เป็นราคาที่พร้อมเปิดให้จองแล้วนะครับ
ขุมกำลังของรถคันนี้นะครับ เบนซิน 4 สูบ 2.0 ลิตร 184 แรงม้า 390 นิวตันเมตร ถังน้ำมัน 70 ลิตรครับ ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่แบบ LFP 31.18 กิโลวัตต์อาวเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้นะครับ มอเตอร์หน้า 95 แรงม้า 150 นิวตันเมตร มอเตอร์หลัง 177 แรงม้า 320 นิวตันเมตร พละกำลังรวม 272 แรงม้า 470 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ครับ ขับไฟฟ้าล้วน 131 กิโลเมตร NEDC Top Speed 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลม 1 ถัง 1 ชาร์จ 900 กิโลเมตร NEDC ชาร์จ AC 6.6 กิโลวัตต์ ชาร์จ DC 41 กิโลวัตต์ และจ่ายไฟ V2L ได้ 6.6 กิโลวัตต์ครับ
ฉางอัน Hunter K50 เป็น REEV คืออะไร คือเขาใช้เครื่องนะครับในการปั่นไฟอย่างเดียวนะครับ ปั่นไฟเข้าแบตหรือว่าปั่นไฟโดยตรงไปที่มอเตอร์ได้นะครับ แล้วก็ใช้ล้อเนี่ยขับเคลื่อนกับมอเตอร์อย่างเดียว ตัว All Wheel Drive ก็คือขับเคลื่อนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต LFP ครับ 31.18 กิโลวัตต์อาวนะทำหน้าที่ในการเก็บประจุไฟอะไรต่างๆ 1 ชาร์จ 1 ถังเขาบอกว่า 900 กิโลเมตรเนาะ วิ่งด้วยตัวมอเตอร์เพียวๆเนี่ย 131 NEDC นะครับกิโลเมตร ดีไซน์ก็ถือว่าดุดันแปลกๆนะ หน้าตาเหมือนแบบ ออโตบอทอะไรเงี้ยเท่ๆนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่บริเวณนี้ พลาสติกดำด้าน คันนี้เนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ แต่มีกล้องรอบคันมาให้อ่ะที่ด้านข้างของตัวรถกัน ล้อแม็กนะครับ คุณจะได้ล้อแม็กนี่เลย ติดยางเป็น Highway Terrain ส่งมอบลูกค้าเป็นยังไงว่ากันอีกที วันนี้พามาชมคันที่โชว์ในงานนะครับแม็ก18 two-tone แบบนี้ก็ดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ขนาดใหญ่เบิ้มเลยนะครับ กระจกข้างได้มาเป็นโครเมียม กล้องรอบคัน บันไดข้างเนี่ยขนาดใหญ่มากเลย มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมเหมือนกัน บริเวณประตูเนี่ยให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ ปกติเนี่ยบ้านเราชอบติดสติกเกอร์ดำทับใช่ไหมแต่อันเนี้ยสีตัวถังมาแบบนี้เลยเต็มๆนะครับ คันนี้ติด liner มาแล้วเรียบร้อย ฝั่งนี้เติมน้ำมัน ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพอร์ตชาร์จไฟของเขานะครับ ยางที่ติดมาเนี่ยเป็นเฉาหยาง ไอตัวเนี่ยซุ้มล้อเนี่ยผมว่าทำให้ดูดีกว่านี้ได้นะ แหมหน้าตาออกจะดุดันซุ้มล้อซะชดช้อยเลยทีเดียว นะครับเช่นเดียวกับด้านท้ายผมรู้สึกว่าดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยมัน เฟี้ยวกว่านี้ได้อะถ้าหน้าเขาจะเท่ขนาดนั้นมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้นะครับมีกล้องรอบคันมาให้นี่คือดีไซน์รอบคันนะครับของตัวฉางอัน Deepal นะครับ Hunter K50 นะสเปคคร่าวๆของเขาตอนนี้ที่เขาแถมคือประกัน 5 ปี 120,000นะครับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี 160,000ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 8 ปีฟรีประกันภัยชั้น 1 พรบ 1 ปีฟรี home charger ฟรีเครื่องชาร์จติดรถนะครับฟรีสาย V2L ฟรีบำรุงรักษา 1 ครั้ง ดอกเบี้ย 2.45 นาน 48 เดือน ฟรี Service Maintenance นะครับ 5 ปี 5 ครั้ง เมื่อจองก่อน 30 เมษายนนั่นเองครับ ถ้าดูที่ฐานล้อเนี่ย คันนี้ถ้ามองว่ากระบะด้วยกันนะ ฐานล้อจะยาวกว่า D-Max นะครับ แต่ว่าจะสั้นกว่า Ranger นะ อ่ะ เข้าไปดูด้านในกัน 272 แรงม้านะครับ 450 นิวตันเมตร เมื่อมอเตอร์ 2 ตัวทำงานร่วมกันนะ เบาะ เรื่องของการนั่งเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นมากมายอะไรที่สำคัญ ตรงนี้ไม่มีที่เท้าแขนด้วย มี USB ให้1ตำแหน่งนะครับ มีระบบปรับอากาศด้านหลัง เห็นชัดๆกันแบบนี้เนาะ นั่งด้านในเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างไปจากกระบะรุ่นอื่นๆนะ แต่ว่าหนังเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าหนังอ่ะมันจะเหมือนกับรถยนต์ EV ไฟฟ้าจีนรุ่นอื่นๆนะครับที่เป็นแบบเบาะหนัง สังเคราะห์นุ่มๆอ่ะแต่งานตะคงตะเข็บต่างๆเนี่ย ส่วนตัวนะมองว่าคันนี้ยังไม่เนียบอาจจะเป็น pre-production ยังไงรอดูอีกทีเนี่ยถ้ามาดูตะเข็บเบาะพวกนี้ครับจะเห็นว่า งานไม่ค่อยเนียบเลยแล้วเบาะนิ่มๆด้วยกระบะบ้านเราอาจจะติดแบบเบาะ แข็งๆสักๆใช่ไหมผมอาจจะคุ้นแบบนั้นด้านหน้าค่อยดูล้ำขึ้นมาหน่อยครับ กระจกข้างนะมีแบบไล่ฝ้าด้วยนะครับคันนี้เบาะปรับไฟฟ้านะแต่ว่า พนักรองขาเนี่ยปรับไม่ได้ปรับได้แค่1 2 3 4 5 6 ทิศทางไม่8ทิศทางกระจกอัตโนมัติทั้ง4บานนะครับบันไดขึ้นลงสะดวกดีมือโหนมีมาให้ นะโอเค wireless charge ที่วางแก้ววางแก้วเล็กมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะวางโทรศัพท์ได้อีกหรือเปล่านะครับจอเนี่ยจะเป็นจอในแนวนอน2จอต่อกันครับผมดูแล้ว sizing เนี่ยน่าจะประมาณ 12.5 13 นิ้วกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับคันนี้มีใต้ที่เท้าแขนใหญ่เลยแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับวัสดุการตกแต่งเนี่ยก็บุนุ่มนะครับ ไม่แน่ใจว่าชิ้นตรงนี้พอเจอแดดแล้วจะสะท้อนหรือไม่มีพวกระบบปรับอากาศพื้นฐานเนี่ยเป็นปุ่มกดแบบนี้นะแต่หลายๆอย่างเนี่ยคิดว่าน่าอยู่ในหน้าจอของเขานะครับ ปล่อยไฟ V2L อยู่นะ เปิดช่องเติมน้ำมันได้นะครับ จากในนี้นะแสดงว่าไม่มีไกลเหรอ มีฝาเปิดช่องน้ำมันอยู่ตรงนี้นึกว่าเปิดจากในนี้อย่างเดียวนะแย่เลยนะครับ หน้าจอต่างๆดูดีใช้ได้นะแต่ด้วยความที่พอเป็นรถจีนยัดฟังก์ชันทุกอย่างไปในหน้าจอแต่เป็นหน้าจอแนวนอนขนาดเล็กแบบนี้เนี่ยทุกอย่างก็จะอัดแน่นกันพอสมควรระบบช่วยเหลือการขับขี่แจ้งเตือนออกนอกเลนลงทางลาดชันนะครับ จำโหมดการขับขี่ ถอยจอดที่จอดรถอัตโนมัติที่จอดรถสะดวกสบายโหมดการขับขี่ สปอร์ตมาตรฐานสุขสบายนี่ชื่อ สุขสบาย แสดงว่าฟังก์ชันต่างๆเนี่ยในคันนี้อาจจะมีเท่านี้จริงๆ หรือว่าอาจจะยังไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสเปคตอนเปิดตัวที่แบบมีข้อมูลต่างๆ ครบถ้วนอีกทีวันนี้ประกาศราคาออกมาให้คนที่สนใจได้จองกันนะครับ ความโดดเด่นของเขาคืออะไรผมว่าการเป็น REEV ที่แบตใหญ่ และขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive แบบนี้ครับคุณสามารถเป็น รถที่ใช้แต่งแคมปิ้ง car camping กับที่บ้านได้ และสามารถจ่ายไฟออกด้านนอกได้เพื่อทำกิจกรรมต่างๆเนาะเตาหมูกระทะย่างบาร์บีคิวโปรเจคเตอร์ฉายหนังนะครับตู้เย็นตู้แอร์เนี่ย ไปกับกระบะคันเดียวที่เป็นขับ 4 แบบนี้น่าจะสบายใจอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันกับ Shark 6ครับว่า โดดเด่นแตกต่างกับคันนี้ยังไงครับ 436 แรงม้า 650 นิวตันเมตร ขับไฟฟ้าล้วนได้ 100 กิโลเมตร NEDC ครับ นี่คือสเปคคร่าวๆของ BYD Shark 6 ที่วันนี้เปิดตัวแล้วนะครับ เปิดราคาจำหน่ายแล้วอยู่ล้านหกกว่าๆอ่ะ ก็มาเทียบกันเลย อยากได้แบบไหน Changan Deepal REEV BYD Shark 6 นะครับ กับเทคโนโลยี DMO นะครับ ที่เป็นขับ 4 ล้อเหมือนกัน
BYD Shark 6ครับประกันตัวรถ 6 ปี150,000ครับ ประกันแบตเตอรี่ 8 ปี160,000ฟรี ประกันภัยชั้น 1 พรบนาน 1 ปี ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 8 ปีครับ และรับสิทธิ์จองจำนวนจำกัดครับ เพียง 500 คัน โดยจะส่งมอบในวันที่ 30 กันยายนเป็นต้นไป BYD Shark 6 ครับ ถ้าดูในเรื่องมิติตัวถังแล้ว เทียบกับ Deepal Hunter Shark 6 ครับ จะมีมิติตัวถังที่ใหญ่กว่านะครับ 5,457 คูณ 1,971 คูณ 1,925 ฐานล้อ 3,260 ครับ ในขณะที่ Deepal Hunter 5,380 คูณ 1,980 คูณ 1,875 ฐานล้อ 3,180 มิลลิเมตรครับ ขุมกำลังของ BYD Shark 6 ครับ เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบ Plug-in Hybrid DMO 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบครับ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวม 436 แรงม้า 650 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ครับ เบรดแบตเตอรี่ 29.5 กิโลวัตต์อาวขับไฟฟ้าล้วน 100 กิโลเมตร NEDC เคลมไกลสุดนะครับ 1 ชาร์จ 1 ถัง 820 กิโลเมตร ชาร์จ DC 55 กิโลวัตต์ จ่ายไฟ V2L ได้ 6 กิโลวัตต์ ช่วงล่างอิสระนะครับ ด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone ดิสเบรก4ล้อ โดดเด่นด้วยตัว Head Up Display ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ เนี่ย ไม่ได้แบบวิเศษวิโสกว่ากันมากนักครับ
เป็น Plug-in Hybrid นะ เครื่องนะครับยังทำหน้าที่ขับลงล้ออยู่ต่างกันนะ คันนู้น Hunter K50 เนี่ย เครื่องไม่ลงล้อเป็น REEV เครื่องปั่นไฟอย่างเดียว คันนี้เครื่องลงล้อด้วยเป็น Plug-in Hybrid DMO ครับ ดีไซน์เนี่ย ดูยังไงเนี่ยหลายคนก็จะพูดเหมือนกันว่าเหมือนกับไปลอกทาง Ranger มาเนี่ยแหละ คือให้มันดูเป็นกระบะพันแกร่งมะกันกล้ามบึกนะครับ แต่แน่นอนว่าในความ ที่แฝงแบบดีไซน์แบบจีนเข้าไป หรือว่าความอยากให้ดูล้ำอนาคตล้ำสมัยเข้าไปเนี่ย มันก็จะดู เรียบๆนะตัวกระจังด้านหน้านะมันจะไม่ได้แบบโอ้ดูมัดกล้ามอะไรขนาดนั้นเส้นสายเนี่ยอาจจะใช่นะครับแต่ว่าบริเวณนี้เราจะยังรู้สึกว่าเอ๊ะ ดูมาทางไฮเทคซะมากกว่าพลาสติกดำด้านนะกันชนเป็นพลาสติกนะครับใต้นี้ เป็นเหล็กนะแต่ผมว่าตัวเหล็กกันใต้ท้องเนี่ย ไม่หนาเหมือนพวกกระบะที่แบบกระบะญี่ปุ่นในบ้านเราแต่ถ้าคุณไม่ได้ลุยโหดอะไรอยู่แล้วจุดนี้ไม่ได้ต้องกังวลนะครับยางที่ติดรถมาเฮ้ยคุณได้ Continental นะครับแม็ก two-tone เหมือนกันนะแม็ก18เหมือนกันแต่คุณดู compound ยางคุณดูโปรไฟล์ยางดิ มาหนาเลยนะครับ265/65นะ เน้นนุ่มเน้นการใช้งานแต่ผมเชื่อว่าคันนี้เนี่ยยางเยินมาเลยน่าจะเป็นคันที่เราได้เห็นตอน Motor Expo นะครับแล้วก็เอาไปขับในสนามมาที่สื่อมวลชนหลายคนได้ลองกันแล้วนะครับวันนั้น เคนไปลาวกับพี่เต้ยก็เลยยังไม่ได้ลองนะนี่ ยางเลยเยินหน่อยนะใครมาดูเฮ้ยยางจริงทำไมเยินขนาดนี้ มันไปเจอสนามนวดมาแล้วนะครับชิ้นด้านข้างเนี่ยใหญ่มากนะครับเป็นวัสดุพลาสติกสีดำด้านแต่ว่าชิ้นใหญ่เหลือเกินเช่นเดียวกับชายบริเวณนี้เนาะบันไดด้านข้างที่ออกมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าทางฉางอันเนี่ยดีไซน์บันไดข้างได้ดูเหยียบง่ายมากกว่าคันนี้พ่วงขวาแล้วนะครับ ตัว ประตูกระจกต่างๆก็สติกเกอร์สีดำ นะอย่างที่ผมบอกกระบะเนี่ยชอบเป็นสติกเกอร์สีดำแต่ตัวฉางอันฮันเตอร์ที่เราชมเมื่อสักครู่เนี่ยจะเป็นสีตัวรถเลยเนาะตัวกระจกเนี่ย สติกเกอร์นะครับจนถึงบริเวณนี้ถึงจะเป็นพลาสติก พลาสติกมันดูแบบ พลาสติกพลาสติกอะ บางๆอะไรเงี้ยนะครับ ช่องน้ำมันนะครับช่องชาร์จไฟฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นช่องชาร์จไฟน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ สีขาวสวยเลยคันนี้ liner มางดงามเรียบร้อยและด้านท้ายเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับ Ridgeline ของ Honda เนาะเส้น LED strip ยาวเลย นะครับเทคโนโลยี DMO All Wheel Drive BYD Shark 6 ไฟตัดหมอกหลังไฟ ส่องบันไดมีมาครบนะ อันนี้เนี่ยช่องเชื่อมต่อ docking ของตัวหัวพ่วงต่างๆมีนะครับจุดยึดลากจูง ซ้ายขวาเห็นกันง่ายๆเลยฝาท้าย soft นะตกใจเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นสลิงนะไม่ใช่เป็นแบบข้อเหล็ก แต่ว่าไม่มี Easy Lift ตอนขึ้น ตอนลง soft ดึงใจไม่ดีมันลงแรงอ่ะแต่ว่าตอนท้ายมัน soft นะแต่ตอนขึ้นเนี่ยไม่ได้ soft ให้นะครับ มีไฟส่องสว่างในกระบะเก๋งด้านหลังเนี่ยใหญ่มากอันนี้ตัว Hunter ไม่มีนะ อันนี้ใหญ่มากใหญ่เบิ้มเลยแล้วก็มีปลั๊กไฟที่ด้านท้ายกระบะมาให้เลย เมื่อกี้ Hunter ไม่มีเนาะ นี่สะดวกใช้งานง่าย มีโช้คนะฝั่งนี้ไม่เห็นนะครับมันมีโช้คค้ำอยู่ดึงอยู่ให้มัน soft ตอนปิด ไปดูด้านในกันครับ เอ้ย ดูด้านท้ายตรงนี้ดูใหญ่มากเลยเนาะ บานกระจกดังเนี่ย คันนี้จ่ายไฟ V2L 6.6 กิโลวัตต์เลยนะก็มีปลั๊กไฟทางด้านหลังมีปลั๊กไฟตรงนี้มี USB-C USB-A อีก ครบคันมีแอร์หลังมาพร้อมมีที่เท้าแขนตรงกลางให้ ตัวเบาะตัวภายในนะครับลำโพง Dyna Audio อันเนี้ยหนังอ่ะจะดูต่างจากเมื่อสักครู่ชัดเจนเลย Hunter เนี่ยมันจะออกแบบนุ่มๆเหมือนคุณไปจับรถเก๋งรถไฟฟ้าจีนอ่ะแต่พอเป็น Shark 6เนี่ยดูหยาบขึ้นมานะครับตะเข็บสีส้มนะแต่ว่างานหนังเนี่ยคุณเห็นป่ะ รอยยับรอยย่นรอยมุมขอบต่างๆ ถ้าเป็นคนซีเรียสก็ต้องพิจารณาจุดพวกนี้ด้วยนะคุณเห็นว่าไม่ได้แบบ เนียบมากนะแต่ไม่ได้แย่แค่บอกให้เป็นจุดสังเกตนะครับตัวเบาะด้านหน้าใหญ่บึกเลยแต่ว่าไม่ได้เป็น bucket เหมือนกับพวกรถเก๋งแล้วนะ รถเก๋ง SUV เนี่ยจะชอบเป็นเบาะแบบ sport bucket seat ใช่ไหมแต่พอ Shark 6เนี่ยไม่ใช่นะครับไฟส่องสว่างในรถ เป็นแบบสัมผัสได้นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยจะไม่มีตรงกลางเก๋งนะแล้วก็มือโหนเนี่ยโอ้ดีไซน์ คือเฮ้ยเป็นแง่งทำไมต้องเป็นแง่งเอาไว้แขวนสูทเนาะเอาไว้แขวนเสื้อผ้าได้นะครับ โอ้ตัวเบาะนี้มีปักโลโก้ BYD มาด้วยนะแล้วก็แน่นอน ผมว่าเบาะเขาต้องพับได้เพราะเมื่อกี้ก็พับได้เหมือนกันนะฮะ ลองดูหน่อยไหม แหม่ยากเย็นฮึบ นี่ ยกขึ้นมาน่าจะเป็นพวกโมดูลอะไรต่างๆของเขานะครับ ด้านบนพับลงมา ไม่ได้มีช่องเก็บของเยอะแยะอะไรนะ อึ๊บ เผื่อ service นะครับเผื่อติดเบาะเด็ก ISOFIX ต่างๆก็ต้องพับเบาะลงแบบนี้ครับ ฐานล้อคันนี้เนี่ยสั้นกว่า Ranger อยู่สัก 10 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ภายในรถเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าการจัดสรรนะถ้าเทียบกับ Hunter เคนมีความรู้สึกว่า Shark 6เนี่ย ดูกว้างกว่าแต่ในขณะเดียวกันรู้สึกว่าหลังคาเขาดูเตี้ยกว่าถ้าคุณดูจากบานกระจกด้านข้างจะเห็นว่า จะมีความรู้สึกว่ากระจกมันบานเล็กกว่าเนาะอันเนี้ยส่วนหนึ่งคืออาจจะ รถมันยกสูงแล้วเนาะทำหลังคาให้เตี้ยให้รถมันดูแบบสปอร์ตเหมือน Hummer อะไรอย่างเงี้ย อ่ะที่บังแดดมีไฟส่องสว่างและกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ไฟในรถเนี่ยเป็นสี LED สว่างใสแบบนี้หมดเลยขาว นะอันนี้ก็ใช้ร่วมกันมาทุกรุ่นเลยแต่ว่าถอดฟังก์ชันเรื่องของม่านกระจกต่างๆออกไปจอกลาง นี่ BYD นะครับ หมุนได้แต่อันนี้หมุนไม่ได้นะ ต้องเขาเป็น show mode นะครับก็เลยเดี๋ยวเขาจะ rotate ของเขาเอง ชาร์จไฟ 50 วัตต์ รถจีนชาร์จไฟ 50 วัตต์หมดแล้วนะครับ ชาร์จแรงนะครับ wireless charge ช่องแอร์ต่างๆเนี่ยจะมาในทรงเหลี่ยมๆแบบนี้แล้วก็ตัดด้วยสีส้มนะครับเช่นเดียวกับตะเข็บในตัวรถตั้งแต่เบาะด้านหลังและเห็นว่าเป็นตะเข็บสีส้มนะมีที่โหนมาให้เลยเผื่อแบบไปลุยออฟโรดโหดๆภรรยานั่งข้างๆโหนได้นะครับคอนโซลโมดูลตรงนี้เคนชอบมาตั้งแต่ตอนได้สัมผัสเมื่องาน Motor Expo ที่ผ่านมาแล้ว มันเหมือนขับแบบ ยานอวกาศอะกดลงไปเงี้ยไฟ ฉุกเฉิน โหมด EV โหมด HEV ปุ่ม Start Stop เปิดฝาท้ายนะครับ Idling Stop ระบบปรับอากาศ ควบคุมเครื่องเสียง Hill Descent มีประมาณหนึ่ง ปุ่มไม่ได้เยอะมากนะ วางให้มันดูเท่ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ที่วางแก้วเนี่ย ใกล้ๆกันพอสมควร อย่างน้อยวาง tumbler ได้1ใบ เท้าแขนใหญ่มาก ยกขึ้นมามี USB-C USB-A นะครับ แล้วก็ 12 โวลต์อีกหนึ่งตำแหน่ง เพราะคันนี้ คอนโซลกลางของเขาเนี่ยจะเป็นคอนโซลกลางชั้นเดียว ไม่เป็นแบบ double layer นะฮะ ตรงนี้วางโทรศัพท์ได้อีกนิดหน่อยสำหรับคุณภรรยา มีเก๊ะเก็บของเล็กน้อยนะครับ จอกลางในขนาดใหญ่กว่าชัดเจน จอเรือนไมล์จอกลางผมว่า Shark 6ได้เปรียบนะ ความที่เป็นรถจีนฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในหน้าจอเยอะ แต่ว่า Hunter เนี่ยเขาให้จอเล็กมันก็จะกดใช้ยากใช่ไหมครับ แต่พอเป็น Shark 6เนี่ยได้จอใหญ่ นะเข้าฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่าย Apple CarPlay Android Auto Amazon Music Spotify Around View Monitor กล้องรอบคัน ชัดเจน นะครับ Transparent ได้ด้วย ยอดเยี่ยม 3D 2D อันนี้คือความได้เปรียบของคันนี้เลยครับ จอฟังก์ชันต่างๆ อยู่ในนี้ ใหญ่เบิ่ม Adaptive Cruise Control ต่างๆ เนาะควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนกล้องรอบคัน ควบคุมพวงมาลัย โหมดการขับขี่ โหมด Terrain อยู่บนพวงมาลัยหมด เป็นพวงมาลัย 2 ก้าน แหมจะบอกว่า 3 ก้าน 4 ก้านก็ไม่ได้นะ ตรงนี้ไม่ connect กันนะครับ เป็น2ก้านบริเวณนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวาดีงาม ย้ายพวงมาลัยแล้วย้ายไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ หน้าจอต่างๆเนี่ย interface ทั้งจอกลางทั้งจอเรือนไมล์เนี่ย ยอมรับว่า ชื่นชอบของ Shark 6มากกว่านะฮะดูใช้ง่ายกว่า มาดูเรื่องของระบบการขับขี่ของตัวรถกัน ADAS Intelligent Cruise Control Blind Spot Detection Emergency Lane Keeping Assist นะครับ Open Door Warning Adaptive Front Lighting หลบมีหลบหลีกคันหน้า ESC Hill Descent นะครับ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า แจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้านะครับ Collision Avoidance แจ้งเตือน traffic ด้านหน้า มีทั้ง rear cross มีทั้ง front cross นะครับ ก็คือเวลาไปด้านหน้าแล้วมีรถตัด ไปด้านหลังแล้วมีรถตัด มีหมดเลย นะ Intelligent Speed Limit Control Parking Assist นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะกล้องรอบคัน มีประมาณนี้ แต่ว่าไม่ได้มีระบบช่วยจอดอะไร พวงมาลัย Comfort Sport นะครับ เบรก Comfort Sport ไฟส่องสว่างไอ้ Head Up Display มีนะ Head Up Display จอใหญ่ๆแบบนี้ ชื่นชมเลยว่าใช้งานง่ายกว่า แต่ส่วนต่างก็ 600,000 บาทเหมือนกัน กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะ Hunter เมื่อสักครู่เนี่ย กระจกหลังตัดแสงอัตโนมือนะครับ 1,009,000 กับ 1,690,000นะ เรื่องการขับขี่ต่างๆทั้ง 2 รุ่นยังไม่รู้ แต่เทคโนโลยีเนี่ยแน่นอนคือความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นเลย ต้องมีโอกาสได้ลองขับกันอีกทีนะครับ แต่ด้วยราคาผมเชื่อว่าหลายคนถ้าอยากได้กระบะที่เป็นขุมกำลังพลังงานทางเลือก ที่เป็นไฮบริด Plug-in Hybrid REEV อะไรก็ตามที่ไม่ใช่กระบะดีเซลแบบที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ในประเทศไทยเป็นหลัก ก็เป็น 2 ตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ด้วยราคาของคันนี้ 1.6 ล้านนำเข้าจากจีนเนี่ย ดุเดือดเอาเรื่องเหมือนกันดูเดือดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ส่วนฉางอันเนี่ย Hunter เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็น่าสนใจแต่ขอลองขับรอดูกระแสกันก่อนเพราะว่า1ชาร์จ1ถังนะ900 กิโลเมตรเนี่ย ถ้าเอาขนาดถังน้ำมันมาหารเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าประหยัดมากน้อยแค่ไหนครับและนี่คือพาชมทั้ง2คันกันแบบไวๆเปรียบเทียบเนาะความโดดเด่นแตกต่างคันนี้ก็คือสปอร์ตเลยดำส้มนะเหมือนเรนเจอร์เลยสีดำหลังคาเตี้ยส่วน Hunter เนี่ยได้ความเป็น REV หน้าตาดุดันนะครับแต่ว่าจอเจอต่างๆเนี่ยแล้วก็ฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ย Shark 6เนี่ยยังมีความโดดเด่นจุดนี้ที่มากกว่าเหมือนประตูเงี้ยเปิดมาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า Shark 6เนี่ยประตูมันบานใหญ่เปิดแล้วช่องเดินขึ้นเดินลงเนี่ยมันใหญ่กว่านะขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า มันดูใหญ่ประตูใหญ่ภายในใหญ่ถึงจะเป็นสีดำเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทึบอะมันกว้างนะครับส่วน Hunter ขึ้นไปก็แบบก็กระบะทั่วๆไปจอเจอก็ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะเลือกคันไหนกันคอมเมนต์บอกกันได้นะครับวันนี้พามาชมทั้ง2คันในคลิปเดียวฝากกดไลค์ Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ